ถ้าพี่มีงานให้สอนทำงานหนึ่ง มีเงินให้ สอนสนใจไหม
สนใจครับพี่
จริงๆผมก็ทำหลายงานเลยพี่จิ ทั้งก่อสร้าง ทั้งเด็กเสิร์ฟ
แล้วเป็นไงมาไงสอนถึงมาทำงานที่นี่ได้อะ
สองคิดว่าถ้าได้พาสปอร์ตมาแล้วจะหาเงินได้เยอะขึ้นอ่ะ
แล้วไหนพาสปอร์ตอะไหนเงินอะ
Welcome to the Doi Boy Club ค่ะ
ผมก็ต้องพยายามทำตัวให้เหมือนคนไทยที่สุดอะพี่ บางทีตำรวจเขาก็ชอบขอดูบัตร ผมนี่แม่งกลัวตำรวจชิบหายเลยพี่
คืนนี้ไปต่อกับพี่กัน ไปหาอะไรตื่นเต้นตื่นเต้นทำกันดีกว่าจริงๆวันนี้กูอาจจะฆ่ามึงก็ได้นะ